พวกพี่จะไปลุยอะไรกันครับ
เหี้ยนั่นเป็นใครวะ
บอกว่าจะตามมาไง
พี่จะไปมีเรื่องเหรอครับ
เขาเรียกว่าศึกครั้งสุดท้ายเว้ยกูจะไปซัดไอ้เทิดเป็นครั้งสุดท้ายให้แม่งรู้ดำรู้แดงกันไปเลยเรื่องจะได้จบ
เนี่ยเหรอครับ เรื่องสุดท้ายที่พี่คาใจ ที่ยังไม่พร้อมคบกับผมอะ
ใช่ตราบใดที่พวกไอ้เทิดอ่ะยังรังแกลูกน้องกูอยู่อ่ะมึงอาจจะไม่ปลอดภัยกูไม่อยากเห็นมึงเจ็บตัวอีกกูเลยมาเคลียร์วันนี้ไง
งั้นที่พี่ไม่ยอมคบกับผมเพราะเรื่องแค่นี้เองเหรอครับ
คือมันไม่ใช่เรื่องแค่นี้เว้ยตั้งแต่ไอ้เทิดแม่ง
พอเถอะครับพี่ชัย ถ้าเป็นเพราะเรื่องแค่นี้คราวหลังรีบบอกผมนะครับ
เฮ้ย เห็นแก๊งพวกไอ้ชัยไหมวะ
พวกพี่มีปัญหาอะไรกับพี่ชัยหรือเปล่าครับ
ก็มันชอบมาหาเรื่องพวกกู
แค่นั้นเองเหรอครับ
เออ
งั้นถ้าทั้งสองฝ่ายเลิกหาเรื่องกันเรื่องจะจบใช่ไหมครับ
ก็ใช่
งั้นนับตั้งแต่วันนี้แก๊งเหยี่ยวแดงจะเลิกหาเรื่องพวกพี่ส่วนพวกพี่ก็เลิกหาเรื่องแก๊งเหยี่ยวแดงจบไหมครับ
พูดอะไรของมึงวะ จะให้พวกกูหาเออจริงๆจบเลยก็ได้แหละ ใช่ไหมพวกมึง
ใช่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 เฮ้ยจบจบไปเถอะจบไปเถอะมีธุระต่อว่ะจบจริงใช่ไหมครับ
เออจริงๆพวกกูพูดคำไหนคำนั้นใช่ไหมพวกมึง
เออเออคำไหนคำนั้นว่ะ
ไปเว้ย